นี่ครับไม้ มาจอบเบิง นั่งอยู่ตะฟังเนี่ย เฮ็ดอุ้มเฮ็ดเพียกครับ ลงไปวางน้ำนี่ก็ประมาณ สองเมตรสามเมตรครับผม ไปวางฝากง่าไม้ไปก็สิ สี่ห้าเมตรครับ ผมว่าผมเห็นเงาปลาอยู่ อยู่ในน้ำ ลอยไปลอยมาผมเดี๋ยวผม กล้องใส่หัวผมบ่ได้เอามาครับ เนี่ยกล้องโทรศัพท์มีแต่กล้องโทรศัพท์ครับผม ก็ถ่าย เดี๋ยวครับจอมือปลาตัวนี้มันผมว่าปลาโดอยู่ใต้น้ำ ครับ ครับผม ไม่ได้ออกหลายมือหลายอาทิตย์แหละ ค่ายยากเวียกครับผม ไปจอบไปยิ่งกับปลานิ่นกับว่าใดครับผม บ่บ่เข่าบ่ขึ้นเลยครับเพิ่น เลยง่ายมาจอบมึงปลาโดครับผม หามันได้หรอก ครับผม เห็นแตะเงาในน้ำมันก็ขึ้นมาให้จบเตี่ยมัน ว่าสิยิงตอนตรงแต่มันอยู่ลึก เอ้ยโอ้ยถ่าจังหน่อยก่อนขึ้นก็ขึ้นไปขึ้นไกลๆเพิ่นว่านี่ ขึ้นจิบน้ำพอดีก็ใส่ตับเลยอยู่เลยล่ะครับ สิได้ดอกบางสองโลอยู่ โลเจ็ดโลแปดสองโลนะคิดว่า สิสวยครับหมานคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นำเลยครับเด้อ ครับผม มานั่งจอบอีก เพื่อมันเขาเยอะตัวครับ อย่างน้อยก็ได้แล้ว ห้องทองไว้แล้วครับ หนึ่งตัว จังน้อยคือสิริกรรมนั่งเบิ้งจะข้าวครับ นี่ครับไม้ ที่ผมเห็นลอยลอย มันลอยช่วงนี้ครับ เป็นเงาดำๆบางนี่ มันนี้ก็ลอยออกไป ลอยออกไปครับไปขึ้นอยู่วางไตใหม่ได้ก้มลงไปยิ่งน้อยหนึ่ง ขึ้นขึ้นจิบผมก็ซับพอดีเลยมันเงือบ น่าสินั่งสักพักนะครับ เพราะมันกวนน้ำมันน่าสิตื่นอยู่ นั่งเงียบๆครับผม ครับผม ปลาเขามา เขาเขาซื้อช่องครับ เป็นช่อง ยิ่งดาใหม่ตัวเทิงหางฟาดใหม่ตัวเทิงครับ กันพ่นไปก็ไม่เถือกเลย ตัวซ้ำๆกันนี่ครับ พลาดเลย อีกตัวหนึงก็ขึ้นมานี่ อยู่ใต้น้ำครับ มาแนมเบิ่งหน้าผมแล้วก็อวยหนีเลย อีกตัวหนึ่งลอย ยาวตัดไปพุ่นเลย ตัวใหญ่ตัวนึงตัวลอยตัดไป แยกนำบ่ทันขายกขาไปนำบ่ทัน หลายตัวอยู่ครับผม คือสิรีบ เมื่อล่ะบัด เพราะมันมิดแล้ว จักมื้อสองมื้อให้มาเบิ่งนั่งเบิ่งใหม่ครับผม ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับผม นายอ้วนชวนหากินครับผม ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ ครับผมสั่งแล้วครับ ได้สองโล สองโลสองขีดครับผม